ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันจันทร์และก็เป็นวันโกน ขึ้น สิบสี่ ค่ำของเดือนห้า วันเดือนผ่านไปผ่านไป นะ เดี๋ยวก็เดือนเดียวก็ปีนะ วันนี้จะมาฟังบทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ไว้ถึงความปรารถนา เราได้ศึกษาแล้วว่าความปรารถนาของบุคคลเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ความปรารถนาที่ จะทำให้พ้นทุกข์หรือปรารถนา ที่จะเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าความปรารถนานั้นๆ ต้องขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติด้วย ถ้าเราปรารถนาแล้วก็ไม่ไม่ได้กระทำเหตุสิ่งที่จะทำให้เกิด สมปรารถนาก็จะเรียกว่าเป็นความปรารถนาแบบเพ้อเจ้อว่างเปล่า นะเพราะฉะนั้นเหมือนคนบางคนพูดเพ้อเจ้อว่า เดี๋ยวขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก่อนนะจะทำบุญหรือจะทำความดี แต่ถามว่าเคยซื้อหวยก็ยังไม่เคยอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ แต่ในที่สุดเนี่ยในมนุษย์เราแล้วก็ อสูรนาคคนธรรพ์นะ ก็มักจะ อยู่กันเป็นกลุ่มๆนะ มีจอมเทพจอมเทพก็คือท้าวสักกะเนี่ย ไปถามพระพุทธเจ้าพูดถึง มนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์นะ ทำไมอยู่กันเป็นหมู่หมู่ทำไมไม่ไม่อยู่รวมกัน ทั้งทั้งที่คนทุกคนหรือ ทุกคนก็มีความปรารถนาอยู่ว่าเราจะเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีเวร ไม่มีอัจฉริยาไม่มีข้าศึกไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้วก็ไม่สามารถจะเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวรไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึกไม่มีเบียดเบียนแก่กันและกันได้ ไปถามพุทธเจ้าอย่างนี้ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าจอมเทพ อิจฉาและมัจฉริยะนั่นแหละ เป็นเครื่องผูก เป็นเครื่องผูกทำให้คนหรือ มนุษย์หรืออสูรนาคคนธรรพ์ยักษ์เนี่ยอยู่กันเป็นหมู่ๆนะ แล้วหลังจากนั้นก็ก็ถามต่อไปว่า <coughs> แล้ว มีอะไรอีกที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้คนถึงต้อง ไปทำไม่ดีต่อกันนะ พระเจ้าก็ทรงตรัสเรื่อง นี่แหละความอิจฉาความตนี นะ พระองค์ทรงตรัสว่าความอิจฉาความตนีนี่แหละเป็นสมุทัยนะ แล้วก็ เป็นชาตกะคือการเกิดนะ แล้วก็เป็นแดนเกิด แล้วเมื่อคนมีความอิจฉามีความตนี นะก็จะมีการห่วงกันนะ แล้วจอมเทพก็ถามว่าอะไรล่ะ สิ่งที่เรียกว่า เป็นที่รักที่ ชอบใจและสิ่งที่รักและสิ่งที่ไม่ชอบใจนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า <coughs> สิ่งรักและสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก นั้นก็ มีอยู่เพราะความอิจฉาและความตนี เมื่อ เมื่อไม่มีสิ่งที่เป็นที่รักสิ่งที่ไม่เป็นที่ชอบใจเกิดขึ้นความอิจฉาความตนีก็ไม่มีใช่ไหมครับ แต่ส่วนมากก็รักและชอบใจแล้วก็ห่วงกันนะจะเกิดความอิจฉาและความตนี คนนี้มียศมากยศดีกลั่นแกล้ง คนนี้มีชื่อเสียงมากก็กลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยอิจฉา ความตนีไม่อยากให้เขาได้ดีกว่าตนอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นในสังคมเยอะแยะนะ นอกจากนั้น จอมเทพก็ไปถามพระพุทธเจ้าพูดถึง เรื่องเหตุเกิดเรื่องของการที่เป็นที่รักหรือเป็นไม่เป็นที่รักอะไรอย่างนี้นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า <coughs> สิ่งที่เป็นที่รักและสิ่งที่ไม่เป็นที่รักนั่นนะ มันมาจากอะไรพระเจ้าก็บอกว่ามีฉันทะนั่นแหละ ความพอใจเนี่ยเป็นเหตุนะ คือถ้ามีความพอใจแล้วมันก็ได้ถ้าไม่พอใจแล้วไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ทรงถามต่อไปพระองค์ก็ทรงตอบไปเรื่อยๆนะแต่ที่สุดแล้วก็ลงท้ายด้วย นี่แหละความตนีห่วงกั้นเมื่อเกิดความตนีห่วงกั้นมนุษย์และ อสูรนาคคนทันก็อยู่กันเป็นพวกพวก ถึงแม้เรา มีความปรารถนาว่าขอเราอย่าเบียดเบียนแก่กันและกันเลยแต่ว่าบางทีก็ยังเบียดเบียนกัน โยมก็สังเกตในสังคม นะ แต่ว่าถ้าหากว่าบุคคลนี้นะละเสียแล้วซึ่งวิตกมี สติมีสัมปชัญญะมี เจริญอานาปานสติมีเมตตาธรรมต่อกันแล้ว เขาก็จะละเสียซึ่งความรักและความชัง เมื่อความรักก็ไม่มีความชังก็ไม่มี เราก็อยู่ด้วยกันได้ แต่ที่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ในสังคมเพราะว่ามีความรักและความชัง ความอิจฉาและความตนีนั่นเองนะ มันก็มีประมาณนี้นะ โยมก็สังเกตดูบางทีพี่น้องอิจฉากันเองหาว่าพ่อแม่รักคนนี้มากรักคนนี้น้อยอะไรเงี้ย สามีภรรยาอิจฉากันเองก็มี อิจฉาภรรยาอิจฉาสามี หรืออิจฉา ไปเยอะแยะหมดเพราะว่าความอิจฉานี่แหละทำให้เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ก็แตกกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเมื่อแตกกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มก็มีความปรารถนาว่าอย่ามีเวรต่อกันและกันแต่ว่าตราบใดถ้ายังไม่ละทำอิจฉาและความตนีก็ยัง แตกกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่อย่างนี้อย่างเงี้ย ฉะนั้นพระเจ้าทรงสอนให้เราเห็นการแตกแยกการ เบียดเบียนการแกล้งกันในสังคมเพราะว่าเกิดจากความอิจฉาและความตนี อิจฉาคนนี้จังเลยมีชื่อเสียงคนรู้จักมาก จะแกล้งใส่ข้อหานั่นนั่นนี่นี่อย่างเงี้ย แล้วเกิดเป็นเรื่องเป็นราว ตัดที่ภาษาใหม่เรียกว่าตัดแข้งตัดขาหรือเลื่อยเก้าอี้อะไรก็ว่าไป นั่นเป็นเก้าอี้การทำงานแต่ไม่ใช่มีใครอยู่ถาวร ระยะหนึ่งเท่านั้นเอง งั้นเราเนี่ยมีความปรารถนาอย่าเบียดเบียนต่อกันและกัน ต่อหน้าก็รู้สึกดีดีแต่ลับหลังก็ยังมีความ ผูกเวรจองเวรอาฆาตเครียดแค้น ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก เพราะต่างคนก็มองแต่ความไม่ดี ไม่เคยมองถึงความดีของกันและกัน เมื่อเป็นอย่างนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อเขา ไม่ละความพยาบาทด้วยการเจริญเมตตาแล้ว เขาก็ชื่อว่าเป็นผู้ มีความผูกเวรจองเวรเกิดความตนีนะ ตนียศตนีลาภตนีตำแหน่ง แม้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วตำหนิมา ดูถูกดูแคลนเราแล้วก็ ใส่เลยอย่างเงี้ย แต่เมื่อเรามีธรรมเราคิดเอ้าเป็นตามธรรมชาติเมื่อถึงเวลาก็ไป เมื่อถึงเวลาก็อยู่ จะห่วงกั้นอะไรตำแหน่งนี้ก็มีคนมาอยู่มีคนมาไปยังเยอะแยะ ถึงเวลาจะให้เราไปเราก็ไปถึงเวลาจะให้เราอยู่เราก็อยู่ อยู่แล้วก็ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ถ้าคิดอย่างนี้นะแล้วก็มีการเจริญธรรมอยู่เสมอ ทำให้เป็นไปตามธรรมแห่งความจริง ความดีก็จะปรากฏนะความชั่วมันก็จะปรากฏ ใครจะไป ปกป้องรักษาความชั่วความดีไม่ให้คนอื่นเห็นก็เป็นไปไม่ได้ ก็เมื่อเขาทำดีเป็นเหตุ เหตุแห่งความดีก็แสดงให้เขาปรากฏเองคนนี้ก็มี ผลมีงานมีหน้าที่อะไรที่ประจักษ์ จะไปบอกว่าเขาไม่ทำไม่ได้ก็เขาทำการงานงานก็จึงเกิดขึ้น เมื่องานเกิดขึ้นก็จึงเป็นเหตุเป็นผลทำให้เขานั้น ได้รับการแต่งตั้งหรือเคลื่อนเลื่อน ไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างเงี้ย งานคนทำงานก็ต้องตั้งใจทำงานทำงานไม่ใช่ทำแต่งานเราต้อง บริหารจิตใจบริหารลูกน้องบริหารคนด้วย ด้วยธรรมด้วยเมตตา ถ้าเรามีเมตตาทั้งสี่ประการเรียกว่าเป็นคนมีโภคทรัพย์ คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา กับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย เราจะเป็นคนมีความ มีลูกน้องรักและมีความผูกพัน แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ มีความอิจฉามีความตนีสั่งการสั่งการ นะสมัยมียศมีตำแหน่งอยู่ก็ ใช้แต่อำนาจเบียดเบียนให้ผู้อื่นลำบาก อย่างนี้ก็ไม่ดีเมื่อหมดวาระแล้วเขาก็ไม่มองเราเลยเหมือนกันนั่นแหละ นั่นตำแหน่งหน้าที่เป็นเพียงหัวโขนนะอย่ายึด จนเกินไปในที่สุดก็จะมาทะเลาะวิวาทกันเอง ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากพอทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก เกิดความโมโหเกิดความอาฆาตก็ ด่ากันว่ามึงมึงมึงแล้วในที่สุดก็ผิดศีล ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หรือสี่ห้าเป็นต้นเนี่ย เมื่อผิดศีลผิดธรรมแล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้ก่อเวรกองเวรผูกเวร เวรไหนๆย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรจองเวรเป็นอย่างนี้ นั้นพุทธเจ้าทรงสอนให้เราละเสียซึ่งการผูกเวรจองเวร นะการผูกเวรจองเวรนั้นไม่ดีเราละเสีย เมื่อเราละเสียได้ซึ่งการผูกเวรจองเวรชื่อว่าเราเป็นผู้มีเมตตา เราก็ไม่ต้องท่องทุกวันว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาโหนตู่จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลย เพราะจิตใจของเราไม่เอาคิดผูกเวรจองเวรเขาด่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ก็เรื่องของเขาเราไม่รับ เมื่อเราไม่รับสิ่งนั้นก็กลับไปหาเขาเองอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความปรารถนา ไม่มีเวรก็ต้องเจริญตัวนี้ พระเจ้าสอนให้เราเจริญอสุภะเพื่อละราคะความกำหนัดความเพลิดเพลิน เจริญเมตตาเพื่อละความโกรธ เราต้องเจริญอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราไม่เจริญเมตตาความโกรธมันเกิดขึ้น ความโกรธนั้นฆ่าตัวเองก็ได้ฆ่าผู้อื่นก็ได้ นะพระองค์สอนให้เราเจริญเมตตาเพื่อละ ความโกรธ เจริญปัญญาเพื่อละความหลง นะพระเจ้าทรงสอนให้เราเจริญอานาปานสตินะ มีสติพิจารณาเห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้จะละความหลงหลงยึดหลงถือว่าเรามีในอดีตเรามีในอนาคตเรามีชื่อเสียงเรามียศเรามีอะไรต่างก็ตาม เมื่อเราเจริญสิ่งเหล่านี้เห็นตามความเป็นจริงมันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นเพียง สักว่าการตกแต่งขึ้นเหมือนยศพระ ยศพระนี่เป็นการต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้อนรับนาย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้เกียรติแก่ภิกษุผู้ ประพฤติหน้าที่ช่วยเหลือสังคมประเทศชาติศาสนาก็เลยพระราชทานยศให้ จะเอายศตำแหน่งไปขู่บังคับขู่เข็นใครไม่ได้ ยศเป็นความดีเห็นไหม นั้นยศทางข้าราชการตำรวจก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเราใช้ยศที่ได้รับพระราชทานมาเป็นไปเพื่อ ประโยชน์สุขแก่มหาชนประโยชน์สุขแก่ปวงชนเขาก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหลาย นะแล้วก็จะเป็นที่สดุดีของคนทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องสูงสักจนถึงระดับ ผู้บังคับบัญชาหรือยังไงก็ตามเรามียศแค่ใน จ่าในดาบขอให้เราทำความดี ที่ว่าเราทำความดีนะ ความดีก็ปรากฏกับตัวผู้กระทำนั่นแหละสืบทอดถึงลูกหลาน อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ขณะที่เรากำทำการงานมันจะมีอยู่แล้วล่ะคู่ขัดแย้งคู่เบียดเบียน คู่เวรคู่กรรมผูกเวรจองเวรมันมีของมันอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มตำรวจทหารเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โอกาสที่จะผูกเวรจองเวรมีมากเพราะว่าอยู่กับสิ่งที่ชั่วร้าย ตำรวจก็เหมือนกันสืบสวนก็ดี ตำรวจปราบอาชญากรรมตำรวจอะไรก็ตามต้องใช้ความดุดัน ใช้โทสะจริตมากกว่าการเจริญเมตตา ใช้อาวุธเป็นตัวบังคับขู่เข็นนะ มันก็จึงอยู่ในกลุ่มผู้ผูกเวรจองเวรมีความพยาบาทอาฆาตแค้นไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าเราไม่ใช้หลักธรรมทางศาสนาเข้าไป ประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็จะมีความอาฆาตแค้นและในที่สุด ความไม่ดีทั้งหลายที่เราสั่งสมมากขึ้นก็กลับมาหาตัวเรานั่นแหละ เบียดเบียนคนอื่นมากนะเขาก็มาเบียดเบียนตัวเรานั่นแหละ นั้นพระเจ้าสอนให้เราเจริญเมตตา ทำหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยที่มี แล้วก็คิดเสมอว่าโอ๋หนอเราได้มีโอกาส มารับหน้าที่แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มามาปราบปรามคนไม่ดี เพื่อให้เขาสำนึก นะปรับตัวปรับจิตของตนให้อยู่เป็นคนดีอย่างเงี้ย ถ้าจิตมีเมตตาอย่างนี้ก็ไม่มีการอาฆาตเคียดแค้น เวรไหนๆก็ยอมระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวรต่อกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ความปรารถนาไม่มีเวรต่อกันหลักเกณฑ์พุทธเจ้าทรงสอนให้เราสมาทานศีลห้า เมื่อไรก็ตามเราสมาทานศีลทั้งห้าข้อได้ดี นะใจเราก็มีความสุขกายก็มีความสุข โภคทรัพย์หรือการแตกแยกในสังคม วาจาหรือการมีสติก็จะสมบูรณ์ ฉะนั้นศีลทั้งห้าข้อนี่แหละจะละเสียได้ซึ่งการผูกเวรจองเวร ละเสียได้ซึ่งการมีบาปมีกรรม เพราะฉะนั้นงานปกครองไม่ว่าจะเป็น ตำรวจทหารถ้าเราตั้งใจสมาทานศีลแล้วมันมันเป็นไปเพื่อความสงบระงับนะ แต่คนอาจจะขัดแย้งก็ไม่ได้นะไอ้คนนี้มันเป็นคนชั่วเราต้อง ใช้ความรุนแรงเงี้ย แต่ยังไงก็ตามเราอยู่กับกลุ่มคนชั่วเราก็ต้องระมัดระวัง ที่พระเจ้าทรงตรัสว่า งูเปื้อนคูถเนี่ย เราเห็นงูตกอยู่ในหลุมมุดคูถเราอยากจะช่วยงู เราจะจับส่วนตัวส่วนกลางส่วนหางก็ตามงูยังไม่ทันกัดเราแต่มันก็จะสลัด ขี้ใส่เรา การกระทำอะไรทั้งหลายก็ตามที่เกี่ยวกับคนไม่ดีเนี่ย เราไม่ได้รับผลจากการที่ถูก งูหรือสิ่งเหล่านี้ขบกัดแต่เราก็ได้รับผลไม่ดี คือไปคบคนไม่ดีนะ พระเจ้าจึงสอนให้เลือกคบคนเลยอย่าไปคบเลยคนไม่ดีให้ห่างไกลเป็นหลายร้อยโลด ร้อยโยชน์ร้อยกิโลเลย นะถ้าหากเราไปคบ เราเป็นคนดีเขาก็จะบอกว่าเราไปคบคนไม่ดีนะ พระเจ้าสอนให้คบคนดีคนมีมีศีลมีธรรม มีศีลคือความมีกายปกติวาจาปกตินะ ปกติคือไม่ไปพฤติเบียดเบียนคนอื่นนะไม่ฆ่าคนไม่ทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ย ในเรื่องอย่างนี้แหละฉะนั้นเราปรารถนาไม่มีเวรต่อกันเราไปท่องทุกวันทุกวัน แต่เราเรายังไม่ละความพยาบาทความคิดเบียดเบียน แม้กว่านั้นมาว่าลูกเราหลานเราด่าเราดูถูกเราเราเครียดแค้นขึ้นมา อย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นผู้ยังไม่ละพยาบาทไม่ละผูกเวรจองเวร ทำข้อนี้ยังแข็งกล้าอยู่แสดงว่าเขายังไม่มีเจริญเมตตาเห็นไหมครับ ฉะนั้นต้องละให้ได้เมื่อเราละ ตัวนี้ออกก็จะเกิดความอิจฉาหรือ ความ ตนีก็จะไม่มี เพราะเห็นตามความเป็นจริงมันเป็นเพียงอารมณ์ เขาจะพูดดีหรือไม่ดีก็ตามกับเรามันก็เป็นเพียงอารมณ์ ในสุดเมื่อเราวางจิตอย่างนี้มีเมตตาต่อผู้นั้น การทะเลาะวิวาทหรือการเบียดเบียนกันก็จะไม่มี แต่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือไม่ใช่ชาวพุทธก็ตามเรามีความปรารถนาดีต่อกันแต่ว่า มันก็ยังเบียดเบียนกันอยู่เพราะว่าเรายังไม่ตั้งมั่นในหลักธรรม ถ้าเราตั้งมั่นในหลักธรรมเอาตั้งแต่ศีลห้าเจริญเมตตาอยู่เสมอเนี่ย เราจะไม่คิดเบียดเบียนกัน มันเหมือนมารดากับบุตรเนี่ยไม่บุตรมารดาไม่คิดจะเบียดเบียนบุตรหรอก แต่บุตรอาจจะเบียดเบียนมารดาก็ได้เพราะว่าถ้ามันติดเหล้าติดยาจนขาดสติ มันไม่มีความคิดที่จะอย่างนั้นคิดจะนึกถึงบุญคุณก็เอาแต่ จะกินจะเสพอย่างนี้ก็มีนะฮะ แต่ในที่สุดลงท้ายมารดาบิดาก็ไม่ได้ผูกเวรกับลูกก็ให้อภัยกับลูกอยู่ดีอย่างเงี้ย นี่เป็นธรรมขั้นสูงสุด ถ้าเราเจริญธรรมข้อนี้กับทุกคนในสังคม ไม่มีความอิจฉาไม่มีความตนี วางความพอใจออกไปเสียแล้ว เวรภัยที่ไหนจะมีแล้วหมู่พวกที่ไหนจะมีเห็นไหมมันมีธรรมอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ตื่นขึ้นมา วันนี้ขึ้นมาทั้งหมดสิบท่านด้วยกัน มีโยมผ่านดวงผ่านในแก้วดวงจันทร์คุณหมอออน คุณสุพันนีบ้านตา มันตละชลบุรีสุเทพสำรองและก็อีกหลายๆท่านด้วยกันที่ขึ้นมาแล้ว ไม่ปรากฏบุญแชทบอร์ด ขออนุโมทนาก็ขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญ เจริญเมตตาก็ด้วยการสมาทานศีลทั้งห้าข้อ เมื่อเราสมาทานศีลทั้งห้าข้อเป็นอย่างดี เราไม่ต้องไปสวดสพเพสตาอเวลาอะไรหรอกก็คือเป็นการให้อภัยต่อสัตว์ต่อมนุษย์ ต่อเพื่อนด้วยกันละความอิจฉาซึ่งกันและกันละความตนีซึ่งกันและกัน ละความพอใจ ซึ่งอะไรอะไรทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นของ หลอกลวงอ่ะแป๊บเดียวมันก็ต้องตายจากโลกนี้ไป ใครจะแบกยศตำแหน่งชื่อเสียงอะไรไปมากมายนี่ถูกก็ทิ้งไป งั้นเรามัวหลงห้ำหันกันด้วย สิ่งที่อิจฉาและความตนีความพอใจในเรื่อง ไม่ดีหรือเรื่องดีก็ตามเนี่ยพระเจ้าสอนว่านี่แหละ เป็นเหตุทำให้เราแยกกันเป็นหมู่เป็นกลุ่ม เป็นพระก็มีกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นโยมก็มีกลุ่มเป็นกลุ่มข้าราชการก็มีกลุ่มเป็นกลุ่มก็เพราะเหตุอย่างนี้เอง อิจฉาและตนีและความพอใจ เมื่อพอใจแล้วก็มาอยู่อย่างนี้ไม่พอใจก็ไม่ไม่อยู่อย่างนี้อย่างเงี้ย ก็ขอโมทนา ขอเจริญพร